สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิดวันนี้ก็จะย้ายออกไปทำงานนะครับนอกสถานที่ นะครับเจ้ายักษ์เขียวของเรา เดี๋ยวจะขึ้นเจ้า JCM นะครับ JCM ดูว่าจะย้ายเป็นครั้งแรก จะผ่านหรือไม่ผ่านยังไงเราติดตามดูกันนะครับ วันนี้ออกงานเร่งด่วนมา นายหน้าโทรมาปกติว่าจะหยุดปีใหม่แล้วนะครับ แต่พอดีว่า เออ ไอรถจะขึ้นก็ ไม่รู้มันดังอะไรนี่ไอ้ฮืดฮืดนี่ ขึ้นแล้วครับ เหียบไปนู่นหน่อยเอ้ยมันออกมานี่เยอะ สายไฟอ่ะ
ถ้าเจอไฟนะ ได้นะ แล้วรถทำไมก่อน โซ่ให้มันตรงกับทางเก่าอ่ะ เดี๋ยวให้รถเก๋งไปก่อนไปไปไปรถเก๋ง
ไป ขึ้นไปเลย แข็งแกร่งแล้วครับตัวนี้ก็เสือไปเอ้ยใจใกล้ๆหน่อยเกต ปล่อยเบรกเลยปล่อยเบรก ไอ้เบิร์ดไม่ต้องเบรกปล่อยเลย ไป ดูขอบแท็กด้วยไอ้ไอ้เอว เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วครับไป ค่อยๆไป ดูแล้วแข็งแกร่งแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ JCM ของเรา ยางฮะ โอ้ อีน่าแม็ก ตัวไหน
แค่ล้นไปนู่นบอลพี่
ทัวตะมู ทัวตะบอมไง อานนท์มวยเลยโทรมือ
เดี๋ยวมาโทรปรับวีเลยเฮ้ย
โทรเช็คติด ต้องเช็คหลายรอบอานุน นี่ครับขึ้นไปแล้ว ไม่เป็นไรไอ้นู่นมันอยู่ตรงกลางแล้ว
มากี้เจ้าให้แน่เลย
เจ้าตรา
เราเอง
ยะ ตะซ่อนเลยระ
ถ้า ถ้าเราปีงานบุ
เยอะ
จูตัวลิ้น
เชื่อละ
นาปรี
นี่ครับ
รนายเมียนปรี
เปรนัวหัวยาวใบทาง
เอาถังน้ำ
ไอโตนให้เอาออกไม่เอาออกอะไรกี่เรื่องรู้ คอยเจ๋ง
ทุย ทุย กันจนยากเลยเด้อ
นี่ก็ขึ้นไปแข็งแกร่งครับไม่โยกไม่เยกแล้ว มาตรฐานสากลแล้ว นี่ก็ค่อยๆไปครับเหลือแต่ไอ้เพลาบุกี้อะไรนี่ก็ต้องค่อยๆไป แต่รถพวกนี้ก็บรรทุก ยี่สิบสามสิบตันอยู่แล้ว สิบล้อพวกนี้ เป็นรถวิ่งล่องอยู่แต่ก่อนนะครับรถเจ้า JCM เราแต่ก่อน ฉะนั้นก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อันนี้เราก็จะออกไป
เขาไปตะไปว่างจะไปธนาคาร
ไปเดี๋ยวพอขับตามไป ค่อยๆไปนะตรงโค้งในเบาสุดๆเลย หักเหมือนหกล้อไม่ได้ครับ เวลาเลี้ยวสิบล้อนี่หักเหมือนขับหกล้อ ไม่ได้เลยเพราะว่าต้องค่อยๆไป เพราะว่าล้อมัน มันเป็นเพลาเพลาเดียว ไอตัวล้อประคองมันก็จะขูดดินไป เสริมมาใหม่ครับนี่เหล็กหน้าแปดเลย แข็งแกร่งครับไม่มีอ่อน ไม่มีอ่อนให้เห็นเลย แค่นี้ก็โอเค ค่อยๆคลานไป รีบไป นี่กี่โมงแล้ว
ไปนะไปแล้วติดสายไฟนี่
ก็ขับตามกันไปนี่แหละมันมีสายไฟที่ไหนอะทางใหญ่อะ ออกตัวแบบนิ่มๆครับ จะไร ไม่หนักนะครับนี่ไปนี่ โอเคปลอดภัยครับ นี่ไปงานแรกนอกสถานที่ กับเจ้า JCM เรา ถือว่าไปแล้วเบาๆ เอาในทีมงานล่ะรถดำล่ะ ขึ้นหน้าบ้านเลยนะครับนี่ อันนี้ก็นี่เสียกอบไปโรงเรียนครับยังไม่ปิด ขับ บี เอ็ม ไปโรงเรียน ไปฝึกงานครับฝึกงานอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ก็อีกสองเดือนครับก็จะจบก็จะได้มาช่วยลุยกัน ได้มาลุยกันต่อ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับไปนี่เบานะครับเบา เอ๊ะพวกไปเอาน้ำมันเมื่อไรจะมาล่ะเอ้ยไอ้พวกนั้นไปไหนล่ะ เนี่ยรถแมคโครไปแล้วอะ รถดำยังไม่มีใครออกมาล่ะ เดี๋ยววันนี้จะขับรถดำตามเสียคริสไปครับ เพราะว่าแม็กซ์จวดไม่รู้ออกไปทางไหน นี่อยู่หน้าร้านนะครับก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กับทีมงาน ดัมซิ่งดินระเบิด นี่ก็ขึ้นลาดยาง ขึ้นลาดยางใหญ่ไปแล้ว อ๋อเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับผม